เพื่อนๆสมาชิกครับ ใครที่ตามหา Toyota Camry 2.0G ปี 2011 สีดำสวยใส คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านแท้ครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีมากๆครับ คันนี้วิ่งมาเยอะหน่อยนะครับ 200,000 กว่ากิโล แต่เหมือนที่บอกครับ ไม่ได้กอไมล์แต่เป็นรถเกรด A ครับ มีการรับประกันการันตีจากบริษัทชั้นนำให้เรียบร้อยแล้ว สวยสมราคาครับ วันนี้เปิดราคา 338,000 บาทครับ สีดำสวยใส ซื้อสดพูดคุยราคากันได้ครับ จัดไฟแนนซ์ง่ายๆ ออกง่ายๆที่นี่เลยนะครับ รถจอดอยู่แถวกาญจนาภิเษกนะ ใครสนใจรีบโทรมาเลยนะครับ 0885845375 นะครับ สวยจริงครับ ภายในนี่ใสสะอาดกริบเลยนะฮะเพื่อนๆ เบาะเนี่ยแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับ เหมือนที่บอกครับเป็นรถบ้านที่ดูแลอย่างดีครับ คัดมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ราคาสมเหตุสมผล ประวัติเดิมไม่กอไมล์ไมล์แท้ เครื่องเดิม เกียร์เดิม ช่วงล่าง firm นะฮะไม่มีประวัติการชนหนักอย่างใด book service ต่างๆ ครบครันครับ โอ้โหครับ วันนี้ลองตัดสินใจดูครับ ใครที่ไม่ต้องไปปวดหัวกับประวัติรถที่มันน่ากลัวนะครับ แต่คันนี้เนี่ยได้สภาพนางฟ้าเลยครับ ประวัติดีมากๆครับ มาด่วนเลยนะครับผมใครสนใจโทรมาหรือ add ไลน์มาที่ 0885845375 นะครับ Toyota Camry คันนี้รอท่านอยู่ครับ